แล้วใช่ไหมอาจารย์บอกเมื่อคืน
อาจารย์ท่านบอกแล้วท่านบอกเมื่อคืนนี่
ครับ
ท่านบอกว่า07 08
อ๋อ
โอ้ค่ะ
ครับ
ทีนี้ท่านบวชนาคสององค์องค์ละ7 วัน 72กับ14ท่านก็เลยพูดอย่างนี้อันองค์หนึ่งเราคนพูด
อ๋อแต่ว่าคนละองค์ใช่ไหม
คนละองค์องค์หนึ่งเราพูดไอ้เจ้า07 08เนาะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์คนไหน อาจารย์ที่ให้ประจำนี่ใช่ไหมท่านบอก
นั่นแล้ว07 08อาจารย์ที่ให้ประจำนี่
อืม
ท่านเลยว่างั้น ท่านว่า
อืม
อันองค์หนึ่งถามว่างวดนี้จะมีอะไรจะออกตัวไหน
ครับ
07 08
อืม
ท่านบอกอย่าง
อ๋อ
ค่ะ
นี้
0708
ท่านบอกว่า07 08แหละซื้อไป
อ๋อครับ
ว่างี้
ครับ
กันนี้ถ้าจะเอาสามตัวก็078
อ๋อ 078
มันก็กลุ่มก็เลขที่บ้านได้เลขที่บ้าน8แล้วก็หมู่7
อืมก็เป็น78นี่นะยาย
ก็เป็น078ไปลองซื้อไป
อืม ครับ ก็อืมโอ้อาจารย์คนที่เคยถามตลอดใช่ไหมยายที่ถามว่าท่านได้ตัวไหนอย่างงี้นะ
ท่าน นั่น แล้ว
คนเดิมๆนี่ใช่ไหม
คนเด่นๆนั่นแหละถามกันน่ะ
ครับ
แกก็จะบอกชื่อเลย
ครับอืมครับ
งวดนี้จะได้ ตัวไหนเราอ่ะ อันองค์หนึ่งอ่ะ17อันตัวนี้ว่า ท่านพูดว่า72 14ทำไม ยายพูดแต่17 17ทำไมมันไปแต่17 เรื่อยไปเลย
เออ อ๋อแต่ว่ามีอยู่2องค์
สององค์บวชนาคสององค์
ครับ
นวกไอ้นาคละ7 วัน
ครับ
คราวนี้ก็เลยอาจารย์องค์นี้เลยบอกว่า7 2 14เองซื้อไป
อ๋อ
คราวนี้เลยมีอาจารย์องค์หนึ่งถามอีกถามอาจารย์องค์เคยพูดนี่เคยบอกนี่ว่า
ครับ
งวดนี้ได้ไอ้อะ
ครับ
07 08ซื้อไป
อ๋อ
อ๋อ 07 08
นี่ท่านพูดอย่างนี้
ครับ อ๋อคือว่าอาจารย์ท่านที่ท่านบอก0708นี่ที่ว่าที่ท่านบอกมาประจำนี่คนนั้นใช่ไหม
เคยนั่นเคยท่านบอกประจำมาหลายงวดแล้ว
อ๋อครับ
แต่อาจารย์องค์ว่า7 2 14นี่ นานๆท่านจะพูด
อ๋อนานๆท่านจะพูด
ท่านจะพูดจะมีปัญหาอย่างนี้แหละ
ครับ
ท่านก็เคยบอก
แต่ว่า 14ก็ตรงกันกับความฝันคุณยายเลยนะคะ
เออ
7 2 14แต่ว่า ทำไมยายพูดแต่ว่า17 17เรื่อยไปเนาะตั้งแต่คืนไปนี่
เออ ยายหลุดปากพูดแต่17 17
ยังว่ามันออกไปแต่17ก็ท่านพูดว่า7 2 14 ทำไมยายพูดแต่17เมื่อเช้าก็ยังบอกอีก ติอีหลงอีกว่า17
เออ
17เอ๊ะ
เออ
แล้วมันนึกเอ๊ะมันนึกเมื่อกี้นี่ทำไมพูดไปงั้นเนาะ
เออทำไมยายพูดแต่17
จังหวะทำไมพูดแต่17จังหวะ
อืมไม่ใช่มันจะออก17นี่ยาย
ถึงว่านี่แหละมันคล่องไปแต่17ก็72มันก็14อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ทำไมพูดแต่17 เรื่อยไป
เออ ครับ
คล่องไปแต่17
อืม
ท่านก็พูดเท่านี้แหละท่านไม่ได้พูดอะไรมากมายหรอก
โอ้แต่ว่าท่านบอกเป็นตัวเลยเด้อยายเนาะ
ท่านบอกเป็นตัวเลยท่านไม่มีอะไรมีปัญหาอะไรหรอกท่านว่า
ครับ
07 08ซื้อไปเท่านี้แล้ว
อืม
ท่านบอกอย่างนี้
ค่ะ
ท่านไม่ได้มีว่าอะไรมากมายหรอกไม่มีปัญหาอะไรหรอกท่านก็บอกก็โกงๆไปอย่างนี้แหละ
ครับ ครับเหมือนงวดนั้นเลยเนาะยายเนาะ
เออเหมือนวันนั้นแหละ
ที่ว่าที่ท่านถามว่าอันงวดนี้ได้ตัวไหน
เออ
ที่ท่านบอก116กับ17
เออนั่นแหละนั่น
อืม
อย่างกันเนี่ยอันนี้ก็มีองค์หนึ่งถามมีองค์หนึ่งตอบนี่ ก็พูดเท่านี้เองงวดนี้จะได้หลายเราอ่ะ07 08ซื้อไป
อืมคือท่านถามกัน
ถ้า ท่านถามกันถ้าใครไม่เชื่อก็เลยไป
อ๋อท่านว่างั้นเนี่ย
ท่านก็ว่าไปยังไงเท่านั้นเองท่านก็พูดท่าน
อืมใครไม่
แต่องค์หนึ่งว่า72 14
อืมแต่ว่าคนละองค์
อันนั้น แต่ว่ายายไปพูดแต่17เรียกอะไร
อืมยายหลุดปากพูดแต่17 17งี้นี่ยาย
พูดแต่17มัน72มันก็14มันจะมา17ยังไง ท่านก็ว่าถูกเลย72ก็14แล้วออก14แล้วว่างี้ ท่านบางนาคสององค์บวช
อืม
องค์ละ7 วัน
ครับ
ท่านก็เลยว่า72ก็14เอง แต่ว่ายายมาพูดแต่17
อืมแต่ว่ายายมาหลงพูดแต่17 17
ลงมาพูดแต่17 17เรื่อยไป
อืมครับแต่ว่า
แต่ว่าองค์นี้ท่านบอกว่า07 08สิป่ะ
อ๋อ อันอาจารย์ที่ว่าเคยบอกเองทุกงวดนี่ท่านบอก07
นั่นแหละ
08
ท่านบอก07 08
แต่ว่าอีกองค์หนึ่งที่ท่านไม่เคยบอกเลยเนี่ยท่านบอก14
14
อ๋อแต่ว่าเองก็เอาองค์ที่ว่าท่านบอกประจำนี่แหละยายเดี๋ยว FC เขาจะงง
ก็เอาประจำก็เอาไปว่า
ครับ
ค่ะ
ก็เอา 07 08เนี่ยก็078
อืม 3ตัวนี่ยาย
3 ตัว
อืม
3 ตัวก็078 2 ตัวก็07
ครับ
08ซื้อไป หลายตัวไปว่าทำยังไงก็มันเป็นอย่างนี้
ครับ อืมเขาบอกมางี้เนาะยายเนาะ
เขาบอกมาอย่างนี้
อืม
ซื้อตัวเดียวปอกปอกกระทบนี่ไม่ถูกเอ๊ะ
ครับ
แต่ว่า984นี่ปู่เพิ่นบอกเป็นปริศนาเนาะค่ะบ่ตรงคือ0708
อืม
ท่านอันนี้บอกกลงเนาะ07 08ซื้อไป คือว่าองค์หนึ่งน่ะถาม งวดนี้เรา รักตัวไหนจะออกตัวไหน ชอบตัวไหนล่ะ ท่านบอก07 08ซื้อไป
อืม
ว่างี้
ก็เป็นองค์เดียวกันที่เคยถามตอน 116
องค์ เล่องค์เดียวกันเคยถามกันนี่แหละ
อ๋อเอองวดนั้นน่ะแตก3ตัวเลยเนาะยาย
นั่นแหละมันนี่แหละมันองค์เดียวกันนี่แหละถามอันเดียวนี่แหละองค์เดียวนี่แหละ
ครับ
สององค์เท่าเทศสามองค์ไง
อ๋อครับ
เลย ท่านก็พูดเท่านั้นเลยท่านไม่พูดอะไรอีกหรอก
ครับ อืมแต่ว่า
ฝันก็ไม่ฝันหรอก
ยายฝันไหม
ไม่ฝันเลยนี่
อืม
ตั้งแต่วันนึงตั้งแต่วันได้กินขนมชั้นนึง
ครับ
มันเลยหายไปตมมันนี่ไม่ฝันได้ที่หรอก
อืมคันคุณยายบ่ฝันนี่ส่วนมากตามสถิติเก่านี่ส่วนมากมันสิอยู่แล้วเนาะค่ะคุณยายคันคุณยายบ่ฝันเพิ่มเติม
อืม อืม
มึงว่าจะแม่นอย่างนั้นแล้วมันไม่ฝันหรอก
ครับ
เงียบกริบเลย
อืมแต่ว่าอัน
ยังไงมันนอนไม่หลับนี่ยังไง
อืม
ไม่ฝันเลยน่ะ
ครับ ปกติถ้ายายเอาเลขอาจารย์มานอนทับยายจะฝันด้วยเนาะ
จะฝันนี่มันไม่ฝัน
ครับ
เงียบ
ครับ
ไม่รู้เรื่องไง แล้วก็ทับว่ามันมีศูนย์ก็เคยฝันเห็นแต่คนตายนี่ไม่ฝันเห็นคนตายเลย
อืม เออ
ทำไมท่านจะมาพูดว่า 07 08
ครับ ยายไม่ฝันเห็นคนตายแต่ว่าอาจารย์ท่านบอก0708เออมันขัดกันกับอันที่ยายฝันเลย
นี่แหละ มันคัดกันมันคัดกันกับไอ้คนฝันนี่
ครับ
คนไม่ฝันนี่
ครับ
หรือจะเป็น78ก็ได้เนาะค่ะ
เอออาจจะเป็น78ก็ได้เดะเนาะยายเนาะ ไม่แน่เดะอาจจะเป็น78เหมือนที่ยายว่าก็ได้เดะ
อย่างว่ามันจะเป็น78นะ078
อืม
7887
ครับ ก็เป็น078ตัวเดียวเนาะยายเนาะที่ท่านบอกล่าสุด
ท่านบอก078
อืมแต่ว่าท่านบอกเป็นตัวเลยเดะรอบนี้เนาะ
ท่านบอกเป็นตัวว่า07 08อย่างนี้นะ
ครับ
07 08ซื้อไปชอบ07 08
อืมครับ
ว่างี้
ครับ
มีองค์หนึ่งถามองค์ท่านพูดนี่
อืมครับครับ
บอก
แต่ถ้าไม่มีใครถามนี่ท่านก็จะไม่บอก
ไม่พูด
อืม
มีคู่หมู่กันถามนะงวดแรกงวดนี้แล้วจะได้อะไรรักตัวไหน07 08ซื้อไป
อืมครับ
ท่านว่างี้
ครับ
สั้นๆเท่านี้เลยท่านก็พูดไม่มากแล้วก็ท่านก็เทศต่อไปต่อท่านไป
ครับแต่ว่าอัน894นี่ท่านบอกเป็นปริศนานี่ยายรอบก่อน
ท่านบอกปริศนา
ครับ
อันนี้ท่านบอกกงๆนี่นะ07 08
เออแต่ว่าท่านก็ไม่ได้บอกโกงๆนานแล้วเนาะยายเนาะ
ท่านไม่ได้บอกกงนานแล้วเด้
ครับ
จึงจะมาพูดเมื่อคืนนี้
อืม
ชอบ07 08แหละซื้อไป
แต่ว่ายายก็ไม่ฝันเห็นคนตายเนาะยายเนาะ
ไม่ฝันเห็นอย่างว่าเนี่ยไม่ฝันเห็นคนตายเลย
ครับ
เงียบ ตั้งแต่ฝันแล้ว น้ำซาไปนี่เองเด็กน้อยเล่นน้ำซาเลย พอคืนหลังมันก็ฝันได้กินขนมก็เอาขนมมาให้ก็เลยเลี้ยวไปเลยนี่น่ะเลยไม่ได้ฝันนี่
ค่ะ
อืมครับ
งวดนี้คุณยายฝันหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ
อืมฝันรอบเดียวตั้งแต่รอบนั้นกินขนมชั้น
เออ
ค่ะ
กินขนมชั้นรอบเดียวก็เลยเลี้ยวไปเลยไม่ฝันอะไรนี่นะ
ครับ 412เป็นตัวเน้นของยายนะครับแล้วก็078เป็นตัวเน้นของอาจารย์หรือว่าพระธุดงค์นะครับผม412เป็นเลขความฝันที่คุณยายชอบ412แล้วก็11นะครับ ส่วน078 984กับ078เป็นตัวเน้นของพระธุดงค์นะครับ ก็อาจารย์ท่านบอกมาว่าถ้า2ตัวก็0708 FC ก็อย่าลืมตัดเล่นนะครับ07 แล้วก็08เนาะ
ค่ะ เก้า 984นี่บอกเป็นปริศนาเนาะค่ะเนาะ
ครับ984บอกเป็นปริศนาแต่ว่า078บอกเป็นตัวเลยนะครับผมบอกเมื่อคืนนะครับ
ค่ะค่ะขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะที่
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม